ก็มาต่อครับผม เมื่อกี้ก็ควาญอุ้ยก็ <laughs> โอ้โห โทรศัพท์มันไอ้โบราณครับผม โทรศัพท์เครื่องเก่าโบราณก็ <laughs> ตัดไปเองเฉยๆครับ ควาญอุ้ยคุยไปครับผม ไม่ถ่ายคลิปไม่ได้ลงอะไร <laughs> โอ้โห มันตัดไปเองครับผม ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เรามาต่ออีก ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวจะลงต่อเลยครับ ก็พูด ควาญอุ้ยก็นี่ครับผม มาดูความน่ารักของลูกชายนะผม มือควาญอุ้ยอาจจะสั่นบ้างนะผม ก็อาจจะแบบไม่นิ่งครับผม ก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่มาดูครับผม ในการหลับนอนครับผม ท่านอนครับผม เอาตูดขึ้นฟ้าเมื่อกี้ครับผม ก็แม่ๆ ท่านใดเห็นครับ ดูความน่ารักครับผม ก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราก็เลี้ยงช้างสี่เชือกนะครับผม อาจจะไม่มีเวลาเยอะพาน้องๆ นะครับผม ทั้งหมดนะครับ ไปผูกไปเล่นน้ำนะครับผม อาจจะอาทิตย์ละสองครั้งอย่างนี้ครับผม เพราะว่าลูกชายนะครับผม จะเวลานอนผมจะนอนแบบจามครับผม จะมีเสียงจามนะครับผม ก็ในเอกลักษณ์ที่ควาญอุ้ยเคยพูดนะผมว่า ถ้าช้างเข้าสู่แบบวัยรุ่นนะผม ก็อาจจะตกมันครับผม ถ้าเป็นแบบช้างแบบโตเต็มที่ครับผม ก็ทุกวันเวลานอนนะผมจามครับผม จะมีเสียงแบบเหมือนคนแบบคนนอนกรนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็พูดไปพูดมาก็ไม่รู้อีก พูดแบบไม่ถูกครับผม ภาษาไทยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงครับผม เราแข็งแต่ภาษาส่วยครับผม ก็ควาญอุ้ยก็เนี่ยครับผม ก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งนะครับผม พูดแบบไม่ค่อยชัดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ให้มาดู ให้แม่ๆ มาดูครับผม ความน่ารักครับผม ของน้องๆ ช้างว่าเป็นแบบไหนยังไงครับผม นี่ครับผม แล้วก็นี่ครับ น้องปุ้ยนะครับผม ก็จะอยู่กับลูกชายนะครับผม อยู่กับลูกเสา 5 นะครับผม อยู่เป็นเพื่อนนะครับผม เพราะว่าที่ว่าตอนนั้นว่าไม่สบายผมก็อาการดีขึ้นนะครับ อีกอย่างก็คนนี้คุณตาครับผมก็มาอยู่บ้านนะครับผม มานอนด้วย มาเล่นอย่างนี้ครับผม ก็มาเล่น นานๆ มาเล่นครั้งนะครับผม ลูกไอ้คุณตานะครับผม ก็ท่านมาเราก็ดูแลนะครับผม อาจจะไม่มีเวลาว่างนะครับผม ที่จะลงคลิปนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับผม ในเวลาถ่ายคลิปนะครับผม อยากลงทุกวันนะครับผม ก็ดูครับผม ความน่ารักของลูกชายผม ลูกเสา 5 นะครับ นอนด้วยเล่นด้วยผม มีการเป่าน้ำใส่นะครับผม ใส่ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ดูครับ ก็พูดไม่ถูกครับผม เพราะว่า ในน้องๆ ช้างแต่เชือกก็นิสัยก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ดูว่าความน่ารักความขี้เล่นนะครับผมของลูกสาว 5 ผม ก็ดูครับผม ควาญอุ้ยก็เป็นอย่างนี้ครับผม เพราะว่าเปิดน้ำให้เขาเล่น ก็เราต้องแบบให้เขาเล่นโคลนเล่นอะไรครับผม เพราะว่าโคลนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกของน้องช้าง เพราะว่าจะเก็บแบบอุณหภูมิความร้อนได้ครับผม เพราะว่าเวลาเอาโคลนใส่ตัวใช่ไหมครับ อากาศมันเย็นนะครับผม เย็นซึมซับเข้าไปข้างในครับผม ถึงเนื้อถึงตัวครับผม เพราะว่าน้องๆ ช้างก็เป็นจะผิวหนานะครับผม บางเชือกนะครับผม เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ครับผม เพราะว่าการเลี้ยงช้างแต่ละควาญก็ไม่เหมือนกันนะผม ควาญอุ้ยก็พูดไม่ถูกอีกนะครับผม <laughs> พูดในความคิดของควาญอุ้ยพูดผิดครับผม ก็เนี่ยผมก็แต่ละควาญก็เลี้ยงไม่เหมือนกันนะผม เราก็เลี้ยงในสิ่งที่เราควาญอุ้ยเลี้ยงครับผม ก็เลี้ยงแบบนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม เลี้ยงไปเล่นไปด้วยครับผม ดูไปด้วยนะครับผม ก็วันนี้เมื่อวานควาญอุ้ยก็ไปเหยียบอะไรครับผม เหยียบไอ้เขาเรียกอะไร ตออะไรครับผม กอไผ่นะครับผม พอดีเราพาไปดูพี่ๆ ครับผม ไปเหยียบนะครับผม ไปเหยียบไอ้ต้นกอไผ่ป่านะครับผม ก็แบบขาบวมครับผม แบบเลือดออกนะครับผม ก็ควาญอุ้ยก็เดินกระปิกกระเปะกระปะนะครับผม เพราะว่าเราก็ในการเร่งรีบอะไรบ้าง เราก็เนี่ย เราก็ต้องทำให้เร็วครับผม ทำให้เร็ว ทำให้ไว เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับ ไม่ใช่คนต่างด้าวครับผม คนไทยนะครับผม ก็จะเป็นแบบคนสวยนะครับผม ไม่ใช่คน <laughs> ทางแบบยังไงผม ทางแบบชาวต่างชาติ แบบยังไง แบบไหนพูดไม่ถูก แบบไม่ใช่แบบเขมร ประเทศเขมรนะครับผม ก็ประเทศเขมรอย่างเงี้ยผม <laughs> ควาญอุ้ยก็พูดไม่ถูกอีกแล้ว นี่ครับ มาดูความนะครับผม ดูเล่นนะครับผม โอ้ย ควาญอุ้ยก็เจ็บขานะครับ วันนี้ก็อาจจะเดินกระเปะกระปะนิดๆ ครับผม ก็ให้สายยางเล่นนะครับผม ก็อย่าปล่อยให้ป้าปุ้ยมาเล่นด้วยครับผม กลัวเล่นกันแรงครับผม เพราะว่าไม่มีใครมาบรรยายครับผม ควาญอุ้ยบรรยายครับผม ก็กลัว อยากให้พี่ปุ้ยมาเล่นด้วยครับผม เนี่ย ตีมิ อาแต่ก็อากันหนูไอ้ต้น ลงกว่าไหน ก็ประมาณนี้ครับผม ในความคิดนะครับผม เราก็มีความสุขในการที่เราทำนะครับผม ดูครับผม ในความรักนะครับผม ความน่ารักของลูกชายครับผม ดูครับผม ในการเล่นอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผม ลูกเสาร์ 5 นะครับผม ดูครับผม อยากให้ไปดูในการเล่นน้ำครับผม เราก็มีความสุขในการเราปล่อยให้น้องๆ ได้เล่น ได้ผ่อนคลายครับผม อากาศมันร้อนนะครับผม ร้อนมากนะครับผม ร้อนแบบตับควาญอุ้ยจะแตกแล้วครับผม ตับหรือว่าอะไรครับ ตับกระเพาะไม่รู้ <laughs> ก็นี่ครับผม ควาญอุ้ยก็พูดไปพูดมาพูดไม่ถูก ประมาณนี้ครับผม เราในความคิดนะครับ ดูครับผม เนี่ยผมจะเป็นลูกชายสุดที่รักนะครับผม รักที่สุด สุดที่รักครับผม ดีไม่ดีรักกว่าควาญโบ <laughs> ก็พูดไปอย่างนั้นครับผม ก็รักทั้งหมดนะครับผม รักทั้งในครอบครัว รักเหมือนคนในครอบครัวครับผม แล้วก็บางครั้งเราควาญอุ้ยก็พูดไปพูดมาก็อาจจะมีเสียงหัวเราะเสียงอะไรบ้างนะผม ก็ธรรมดาในการคุยในการแบบเรียกร้อง เรียกแบบความสนุก ความเสียงหัวเราะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ควาญอุ้ยก็พูดไม่ถึก พูดไม่ถึก ถึกไม่พูดนะครับผม ไปแบบหน้าตื้นลูกพี่ ฮะ ฮะ 10 บาท ตามเตะให้เลย หัวหน้าเอ้ย ไม่ว่าเตะมองตรงซะ โบก็ 10 บาท โบก็ 10 บาทเตะ อันพี่นี่ นี่ก็เอ้ยยงมาก็คือว่ามากูไม่เออ เจ้านาย โบก็ 10 บาท โบ เอ้ย จอยมันก็ 10 บาทเตะ อันนึงไหม เสียยงจำน้อยยงกี่อ่ะ ให้มัง ให้มัง ให้มังกี่ ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็อยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม แบบมาเห็นความสุข เห็นความน่ารักครับผม เดี๋ยวยงบีบแตรให้เอออน ใจเย็น ใจเย็น ก็เราก็เนี่ยครับผม ประมาณนี้ครับผม เราก็จะคุยประมาณนี้ <laughs> พูด เนี่ยผม เราก็มาให้ทุกๆ ท่านนะผมที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะผมมากดไลค์กดแชร์ให้กับเราช่องเล็ก ช่องพลายเสาร์ 5 ผมก็ เดี๋ยวเราจะว่าพลายเสาร์ 5 วิถี ไอ้พลายเสาร์ 5 อาเจียงสกลาว อาเจียงสกลาวครับผม อาเจียงสกลาวคือว่าช้างบ้านนอกครับผม ก็อาจจะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เพราะว่าไม่มีใครอยากเหมือน <laughs> เราก็ประมาณนี้ ก็คุยไปด้วย มีเสียงหัวเราะบ้างอะไรบ้างนะผม เพราะว่าเราก็ พูดไม่เก่งครับผม เยอะ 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 เนี่ยผม เดี๋ยวจะให้ดู โทรศัพท์ก็จี้ จี้ จี้เลย เถอะแล้ว อาเตาข้างจริงไอเลย นี่ เนี่ยผม ก็ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับผม ดูครับผม อะไรครับผม จะไปไหนครับลูก โอ้ หิว หิวนะครับ โอ้ หิว อันนี้จะเป็นอ้อยครับผม ก็ควาญอุ้ยได้ส่วนหนึ่งเอาแค่นี้ครับผม ก็ไปแบบ เป็นอ้อยครับผม ให้น้องๆ ช้างได้กินนะผม ก็จะมีสองสวนนะผม ที่ควาญอุ้ยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ลงให้ดูครับผม ก็เพราะว่าบางครั้งเราก็ ในการแบบทำงานเราก็เหนื่อยครับ เวลาตัด <laughs> ก็อยากจะลงคลิปให้ทุกๆ ท่าน หรือว่าท่านใดเข้ามาชมนะผม ได้เห็นนะว่าเราก็ใส่ใจน้องๆ ช้างนะครับผม ทุกๆ เชือก ไม่ใช่ว่าเฉพาะพลายเสาร์ 5 นะผม ก็จะมีน้องปุ้มปุ้ย น้องพลอย น้องนำโชคครับผม ก็อยากให้มาเห็นนะครับผม ในการที่เรารักนะครับผม น้องๆ ช้างนะครับ ถึงเราเป็นช้างตกงาน เราก็พยายามนะผม ให้มีอาหารให้เขาได้กินนะครับผม ก็ชีวิตนี้ก็สู้ไปนะครับผม พร้อมกับน้องๆ ช้างทั้งสี่เชือกนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมีภาระ ผมต้องไปทำความสะอาดนะผม ให้กับที่น้องๆ ช้างได้รับประทานนะผม ที่ผูกนะครับผม เราก็แบ่งภาระ แบ่งเวลาให้ถูกนะครับผม บางครั้งก็อาจจะไม่ทันกับเวลาที่เราตั้งไว้นะครับผม คิดไว้นะครับผม เพราะว่าเวลาเดินทุกวินาทีครับผม แต่เราก็จะทำทุกวินาทีให้มันดีที่สุดครับผม ให้มันแบบมีค่าสำหรับเราครับผม กับน้องๆ ช้างนะครับ ถอย พอแล้วลูก กินอะไรลูก เอาลูกกินแต่ โอ้โห กินตรงไหนมันหวาน หนูก็ชอบกินเนาะ นี่ เก็บมา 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 มา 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 เบียร์มา เก็บมาหอบให้พี่ปุ้ยหน่อย มา <coughs> เบียร์มา หอบแล้วลูก หอบแล้ว เก็บ ถอย เก็บเลยดิ เก็บอีก เก็บตรงนี้นะลูก เก็บก่อน เก็บ ดูครับผม เนี่ยผม เนี่ยเขาเรียกอากาศร้อนนะครับ เราต้องแบบทาครีมนะผม แบบเราก็เหมือนคนเราครับผม เหมือนเราทาแบบโลชั่นนะครับผม เราก็ทานี่ครับผม น้องๆ ช้างก็จะมาสปาผม ทาโคลนทาอะไรผม ก็เสริมความเงางามครับผม ให้แบบผิวแบบสดใส แบบสวยครับผม แบบไม่ให้ผิวแห้งนะครับผม เก็บมาเก็บ หอบไหมหอบ หอบดีๆ ดูครับ ดูครับผม ในความฉลาดของลูกชายนะผม ก็จะกินอันไหนครับ กินอันไหนแบบหวานๆ นะผม ปลายๆ ก็จะให้พี่ปุ้ยกิน <laughs> ในความฉลาดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ หอบ หอบไหมหอบ เฮ้ เฮ้ หอบไหม ขาเตะ หอบดีๆ หอบ นี่ไหม หอบมวย ขาเตะ หอบ ขาด้วย ขาเตะ นี่ไหม หอบ เนี่ยผม ก็กลัวพี่ปุ้ยกิน ขา หอบด้วย หอบ หอบ เออ ขาเตะด้วย ขา นี่ครับผม เตะอีก หอบไหม หอบอีก เห็นไหม หอบอีก นี่ครับผม หอบอีก เราเป็นช้างตัวผู้นะผม เราต้องฝึกไปนะครับผม ในการกิน ในการแบบ แม่ไหม หอบอีก ขา ขาเตะขึ้น นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ฝึกไปอย่างเงี้ยผม อาจจะฝึกไม่เหมือนใครครับผม ไม่มีใครเหมือน เราก็เป็นประมาณนี้ มา มา ให้พี่ปุ้ยกินมา มา นี่ครับผม แล้วก็ไป อ๋อ ดูครับ ไม่ให้พี่ปุ้ยกิน <laughs> จะหอบไปทางอื่นครับผม ก็อาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่าโทรศัพท์มันก็เครื่องเก่านะครับผม จะหอบไปกินคนเดียวครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็ เพราะว่าในความที่ลูกชายควาญอุ้ยครับผม ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ครับผม เพราะว่าเขาจะหวงกินนะครับผม ก็ไม่ใช่หวงกินนะครับ ก็ว่าช้างเพศผู้ก็เป็นอย่างเงี้ย ผมก็จะหอบไว้กินคนเดียวครับผม ก็ช้างเพศเมียก็บางเชือกก็หอบไม่ได้เยอะเท่าช้างพลายนะครับผม เพราะว่าช้างพลายเขามีงานะครับผม ช้างสีโดก็ไม่มีงาผม มีขนายนะครับผม ก็หอบไม่เยอะนะครับผม ใช่หรือเปล่า ก็ใช่นะครับผม นี่ครับผม มีเสียงแบบตลกนี้นะครับผม ในการบรรยายให้ทุกๆ ท่านเข้ามาชมแม่ๆ นะครับผม ก็ควาญอุ้ยก็สไตล์แบบนี้ครับผม แม่ๆ ท่านใดก็ที่เข้ามาดูคลิป เข้ามาติดตาม เข้ามาดูไลฟ์สดก็จะรู้ครับว่าควาญอุ้ยสไตล์แบบไหนครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม พูดง่ายๆ ครับ ตรงๆ ครับผม พูดเยอะ เดี๋ยวก็ว่าพูดแบบไม่มีสาระนะครับ ก็จะจบแค่นี้ แบบนี้ครับผม ก็สไตล์ควาญอุ้ยเลี้ยงก็เป็นประมาณแบบนี้ครับผม ก็ไม่เก่งนะผมในการเรื่องไอ้แบบในเรื่องแบบเลี้ยงช้างนะผม ก็เราก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยผม เรียนรู้ไปนะครับผม ก็เหมือนเราเข้าเรียนใหม่ๆ กอไก่ถึงฮอนกฮูก กอเอ้ยกอไก่อย่างเงี้ยผม คุณครูสั่งครับผมสอน แล้วก็ เหมือนกับการเลี้ยงช้างผม เราก็ศึกษาไปเรื่อยครับ เรื่องการเลี้ยงช้างครับผม ก็ไม่เก่งก็ไม่เหมือนหลายๆ ควาญ แล้วก็ควาญอุ้ยก็พยายามศึกษาให้มันเยอะที่สุดครับผม ในการเลี้ยงช้างนะครับ ก็ เพราะว่าเราไม่เก่งในเรื่องการเลี้ยงช้างนะครับผม เราก็พยายามเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยนะครับผม ในความคิดของควาญอุ้ยนะครับผม เราก็ไปแอบดูครับผม แอบดูควาญอื่นๆ ครับผม เวลาเขาเลี้ยงนะครับผม ไปแอบดูว่าเขาเลี้ยงแบบไหนครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม <laughs> ก็พูดไปงั้นนะผม ก็คลิปนี้ก็มาไม่ดีประการใดก็ขอโทษทุกท่านนะผม แม่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาชม หรือว่าทุกท่านที่เข้ามาชมนะผม ก็เข้ามาชมอย่าลืมติดตามด้วยนะผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งรัวๆ ผม ก็อย่าลืมนะครับ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะผม แม่ๆ นะผม ก็มาดูความน่ารักนะผม ของน้องช้างนะครับ มาดูไลฟ์สดนะครับผม ก็เป็นผลไม้นะครับผม ให้กับน้องๆ ช้างนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ เขาเรียกอะไรครับผม ของช่องพลายเสาร์ 5 ผม ก็ฝากด้วยนะผม ช่องเล็กนะครับผม เข้ามาเป็นกำลังใจ มาพูดคุยกันได้ครับผม สอบถามกันได้ครับผม ยังไงยังไงแบบไหนต้องรู้ ต้องถามช้างเชือกไหนยังไงครับผม ก็จะมีสี่เชือกครับผม ก็สอบถามแต่เชือกได้ครับผม ควาญอุ้ยจะตอบทางไลน์ ทางเบอร์ ทางไลน์ ทางไลฟ์สดได้ครับผม ก็จะมีนะครับผม ก็ไอดีไลน์ก็จะเป็นหมายเลขนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เบอร์ติดต่อนะครับผม ก็จะเป็นเบอร์ 065 231 นะครับผม 4393 นะครับผม ก็จะเป็นไอดีไลน์ครับผม กับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับผม เฟซบุ๊กครับผม พลายเสาร์ 5 นะครับผม ก็เข้าไปติดตามเพิ่มเพื่อนได้ครับผม ก็มาดูนะครับผม ควาญอุ้ยก็พยายามจะลงคลิป ลงรูป ลงนะครับผม ในเฟซบุ๊กนะครับ ก็อยากจะมาให้เห็นนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ควาญอุ้ยจะลาเพียง จบเพียงเท่านี้ครับผม จะลาไปไหน จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ พูดไปพูดมาพูดไปก็กลับไปกลับคืนอย่างนี้ครับผม ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผม ก็สวัสดีนะครับ